ดูพวงนี้นะครับ ชุดนี้นี่เรียกว่า <coughs> ออก มันดก คราวนี้เราจะมาทำวิธี <coughs> เรียกว่าให้มันอยู่ว่างั้นเถอะ นี่คือของที่เตรียมมานะครับ เป็นตะข่าย ตะข่ายมุ้งลวดที่เราใช้แล้วมันเศษเหลือมันน่ะ <coughs> ก็มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ร้อยด้วยลวดที่มันผูกง่ายๆ ข้างในมันจะเป็นเอ็น ที่เหลือเราจะมาห่อมัน มันอยู่ต่ำๆครับชุดไอ้ชุดเนี้ย เวลาใหญ่ขึ้นแล้วขยับได้ ดูวิธีห่อนะครับ นี่นะครับ วิธีการห่อ ก็คือตะข่ายมุ้งลวดแล้วก็ไอ้พวกนี้มันจะเป็นเอ็นอยู่ข้างใน แล้วก็เวลาเราห่อปึ๊บเนี่ย มือเราจะหมุนง่ายแค่แค่ใช้มือเดียวเนี่ย จับหมุนไปหมุนมาก็อยู่แล้ว ข้างในมันเป็นลวด เสร็จแล้ว ชุดนี้มันอยู่ต่ำ ทั้งหมดนี่ก็ อันนี้สองลูกใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้นี่หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก ชุดนี้หกลูก ก็ อยากได้ทั้งหมดอะพูดง่ายๆ อ่าหกลูกเนี่ยว่าจะเป็นยังไง อันนี้มัน ค่อนข้าง รัดบางๆ พอนานๆไปก็ค่อยๆคลายเชือกหย่อนลงมานะครับ เพราะมันจะใหญ่แล้วก็ลูกมันจะยาวขึ้นยาวขึ้น ประมาณสัก สองสามวันละสองสามวันนี้ก็คลายหย่อนได้แล้วครับ เพราะว่ามันจะใหญ่เร็ว ก็เป็น ชุดนี้เป็น เรียกว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะครับ ไอ้ไอ้แบบเนี้ยทำมาแล้ว แล้วก็ติดอยู่จนได้กิน รวมแม้กระทั่งพวก ข้อที่มันจะหลุดเนี่ย อันนี้อันนี้ อธิบายให้ฟังว่ามันจะหลุด เหลืออยู่ครึ่งนึงอ่ะก็ใช้ตัวนี้ดึง สุดท้ายก็ใหญ่จนได้กิน เอ่อไม่ไม่หลุดล่วงหายไป ก็ตกมาปีนี้เราก็มาทำอีก มันที่อยากทำเพราะว่า ชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยมันมีตั้งหกลูก ปกติเคยทำสองลูกลูกหนึ่ง ปีนี้เลยอยากได้แบบเนี่ยทั้งยวงอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง ส่วน ลูกอื่นที่อยู่บนต้นก็สูงๆนั่นก็คงจะไม่ทำครับ เพราะว่ามันสูง เวลาเราปีนขึ้นปีนลงเนี่ยมันค่อนข้าง ลำบาก เอาเฉพาะต่ำๆที่เรามือเราถึงเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ย เช้ามาเราดูได้ แกะเปลี่ยนแกะเปลี่ยนหมุนได้ ก็คือ จะหาวิธีทำให้มัน หกลูกเนี่ยทำยังไงมันถึงจะใหญ่ ใหญ่แล้วได้กิน ทั้งหกลูก ก็มีส่วนเรื่องของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยแล้วก็การให้น้ำเน้นหลักคือน้ำกับปุ๋ย ส่วนวิธีเนี้ย ก็เป็นการทำอีกวิธีหนึ่ง เรียกว่าฉีดปุ๋ยมาหลายรอบครับ ไม่มีหลุดไม่มีร่วง ก็เหนียวแน่นดี แล้วก็ค่อนข้างที่ใหญ่ไปเรื่อยๆ แต่ช้านิดนึงเพราะว่าจำนวนลูกเขาเยอะ พอจำนวนลูกเยอะมันก็โตช้า ไม่เหมือนกับไอ้พวกลูก สองลูกแบบนู้น ถ้าสองลูกแบบนู้นน่ะ ลูกหนึ่งสองลูกสองลูกอย่างนั้นน่ะ พวกนั้นโตเร็วครับ คือมันไม่ค่อยได้แย่งอาหารกัน ส่วนอันนี้มันเยอะจัด จริงๆเขา ถ้าพูดตามหลักนะครับ ไอ้กิ่งไหนที่มัน ขั้วไหนที่มันเล็กๆก็ตัดออก เอาแต่ขั้วใหญ่ๆไว้ ขั้วใหญ่ๆแล้วก็ทรงลูกที่มันสวยๆอ่ะ เอาไว้ที่เหลือก็ตัดทิ้ง แต่อันนี้คือ อ่าเป็น วิธีทดลอง ว่าไอ้ หกลูกชุดเนี้ย อ่าพวงนี้ทั้งพวงนี่ห้าลูก แล้ว มันจะเหลือสักกี่ลูก มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดจำนวนใบด้วยนะครับ กิ่งก้านที่เขาผลิตสารอาหารได้เนี่ย มันเยอะขนาดไหนกับที่มันจะมาเลี้ยงลูก ไอ้ชุดเนี้ย ทดลองเอาเยอะๆดูครับ มันจะได้สักกี่ลูก ดูชุด ดอกยัง ยังออกกันไม่เลิกเลยครับ ไอ้นี่ไม่มีประโยชน์แล้วครับนี่ กิ่งเล็กๆพากันออกดอกนี่ ทิ้งเลยครับเพราะว่า หมดอายุแล้วอยู่ไปก็ดึง สารอาหารดึงปุ๋ยเขาเฉยๆไม่มีประโยชน์แล้วพวกนี้ ที่เหลือ ใบอ่อนกำลังเริ่มมานะครับช่วงนี้ กำลังเริ่มแตกยอดอ่อนกัน ต่อไปก็เป็นช่วงที่เราจะต้องดูว่ามันลูกมันจะร่วงมากร่วงน้อย แต่ก็มีวิธีทำครับ พวก บรรดายอดอ่อน ยังมีประเภทหลงๆมากันครับ โทษ ต้องเด็ดทิ้งแล้วครับ พวกอ่อนเล็กๆเนี่ย ก็นี้เราก็จะมาเน้นพวก ที่เหลือที่มันห้อยอยู่มากกว่า ที่เหลือแล้วก็จะเริ่มห่อพยุงต่อนะครับ ชุดนี้นี่ สามลูกลูกสี่งอนๆปล่อยไว้ก่อนครับ สาเหตุก็คือเดี๋ยวสักหน่อยพวก เนี่ยพอเขาแตกใบอ่อนมันมันจะถีบลูกร่วง เดี๋ยวค่อยมาคัดอีกรอบครับ นี่สิ ที่ชอบ ก็คือ กิ่งอ่อนพวกนี้มันแตก นี่แหละที่อยากได้สุด ตามมาดูช่วงข้างบนครับ จะได้ไหมครับนี่ขนาดนี้ ลูกเขียวก็ยังคงเขียวปกติครับ ก็ ออกมาก็ค่อนข้างสวยครับใช้ได้อันนี้นี่มัน แบบนี้เด็ดๆทิ้งได้เลยนะครับแบบเนี้ย นี่มีประโยชน์ครับแบบเนี้ย อันพวกนี้ก็เหมือนกันที่เป็นก้านอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์ครับ ที่เหลือเราก็จะปล่อยพวกนี้ไว้ ห้าลูก ชุดนี้หกเจ็ดแปดเก้า กิ่งนี้กิ่งเดียวเก้าลูก ค่อนข้างเดินลำบากครับ ดูสภาพนี้ดิครับนี่ ลูกใหญ่แล้วสี่ลูก ชุดนั้นสี่ลูกอันนี้อีกสอง นู่นอีกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดลูก ก็ถือว่าดีนะครับเนี่ยเพราะว่าที่สังเกตดูมาเนี่ย เรียกว่าค่อนข้าง พอเราฉีดปุ๋ยให้เนี่ยทุเรียนค่อนข้างอยู่แล้วก็ลูกใหญ่ ส่วนน้อยที่ร่วงที่ร่วงก็ร่วงแบบลูกเล็กๆ ออกทำนองที่เรียกว่าดกเลยแหละครับจิมบอกให้ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับยิ่ง เจ็ดแปดวันเราฉีดทีหนึ่งเจ็ดแปดวันฉีดทีหนึ่ง ถือว่างาม มันติดหมวก น่าจะอยู่ประมาณ ว่าปีนี้นี่ ถ้านับจริงๆนี่ก็เยอะ ค่อนข้างเรียกว่าเยอะเหลือเกิน กิ่งกิ่งหนึ่งก็ เจ็ดลูกแปดลูก รวมๆแล้วเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับยังไม่นับจำนวนจริงนี่ก็น่าจะอยู่ รุ่นราวๆเกือบสองเกือบสามร้อย สองร้อยสามร้อยเดี๋ยวพอยอดอ่อนมันแตกเดี๋ยวมันก็จะร่วงอีก คราวนี้เราหาวิธีฉีดปุ๋ย ทำยังไงก็ได้ให้มันติด กิ่งหนึ่งเจ็ดลูกแปดลูกหรือเป็นพวงอย่างเงี้ย ถ้าชุดนี้นะครับนี่ก้านใหญ่กิ่งใหญ่อย่างเงี้ย โอกาสที่จะอยู่สูง ถ้ากลัวร่วงก็เอาตะข่าย ตะข่ายมัดข้างล่างไว้ห้อย แต่ว่าต้องขยันเปลี่ยนนะครับ สามวันสี่วันเปลี่ยนทีหนึ่ง เพราะไม่งั้นลูกมันจะดันตะข่ายตึงเปี้ยเลย แบบเนี้ย ส่วนไอ้พวกไหนที่ทรง ถ้ามันออกลักษณะงอนไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ พยายามผูก ผูกด้านนี้ไว้ เอาเชือกผูกรัดเหมือนกับรัดครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ไว้พยุงในตัวเสร็จแล้วลูกมันจะงอนกลับ คราวนี้ภูมันจะเพิ่มขึ้นฝั่งด้านเนี้ย ลักษณะลูกนี้ก็ยังเป็น ทรงที่ออกแนวตรงอยู่ยังไม่ถือว่างอ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่างอเต็มที่ จริงๆลูกเนี้ย เด็ดทิ้งก็ได้นะครับนี่ แต่ปล่อยก่อนเพราะว่าช่วงนี้ ยอดอ่อนกำลังจะแตกเดี๋ยวมันจะคัดสรรให้เราอีกทีหนึ่ง ที่เหลือเราตามหาปุ๋ยอย่างเดียวครับ เมื่อยอดอ่อนมันแตกพร้อมมันก็จะสลัดลูกทิ้งทำยังไงเราถึงจะเอาทุเรียนเราอยู่ ก็หาวิธีใหม่อีกรอบ ช่วงนี้ก็คงได้ประมาณนี้ครับฟ้าฝนก็กำลังมา ใหญ่สวยเลย ขอบคุณครับ